สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาเล่น
เราตอนนี้คือเราสามคนเหมือนกันเด๊ะเลยนะคะ เรามาเล่นแบบ
เล่นแบบอะไรนะ เล่นแบบอะไร
เรา เรามาเล่นแบบอะไรนะ
Easy Difficult Chart Obby
จะมัง
ไม่รู้แหละ
เราเป็นเทวดาเราเลยไม่มีหน้านะคะ อ้าวตายเลยเอ้า
เดี๋ยวเราอยู่ด่านที่สิบเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ วัน เราเล่น One High Long Jumper Part of เอ้ย B อะไรไม่รู้ค่ะจำไม่ได้ Difficult Chart Obby จริงๆพิมพ์ว่า High ค่ะ
ไม่ไม่ทำน้ำหมดไป
เออเขาก็ยังงงๆอยู่
One Jumper Difficult Part of
น่าจะยุ่งมั้งวันนี้พี่จินรีดผ้าต่อ
ไอ้นี้มันมาตรงนี้ได้เลยนี่น่ะ รอฉันฉันด้วยเมื่อกี้ฉันเพิ่งเห็นอันนี้
บอกพี่
ตรงนี้ก็ไปได้เลย
อย่าลืม หอย
รอด้วยค่ะ
มุ้งลวดในห้องน้ำอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังรอเพื่อนรักเราอยู่นะคะ
ตอนนี้เรากำลังรอคราวอยู่นะคะ
ตรุษจีนแล้ว
เพื่อนรักของคุณเอมิ
ต้องมาด้วย
มาแล้ว
คุณมาทางลัดได้นะ
เมื่อเช้าบอกถึงไหมว่าว่าจะใกล้ตรุษจีนแล้วค่อยทยอยทำ
ฉันพามาทางลัดด้วยนะ เขาเห็นแล้ว เรากำลังจะไปกระโดดต่อ เอ้ยอ้าวอ้าวทำไม ไม่ได้
เพื่อนเราคนหนึ่งไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะคะ
เป็นยูทูบบี้
อะไรนะ
ฮะ
ยูทูบเบอร์
เพื่อนเราเพื่อนเรา เพื่อนเราคนหนึ่งไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะคะ
แต่เพื่อนแต่คนที่ชื่อก็เป็นยูทูบเบอร์
อืม
ชื่อว่าอะไรนะ ขาว
เปล่าเออ
ไปยังไง ให้ฉันไปยังไง อุ้ยอุ้ยตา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 ยอีกแล้วอ่ะ แบบนี้นะ ไอ้นี้ผ่านยังอ่ะ นี่ไปยังไงอ่ะ
เขารู้แล้วไปยังไง
ไปยังไงเห็นแล้วเขาเห็นบล็อกแล้ว เขาเห็นบล็อกไหม เขามาได้แล้วเอ้ย เรากำลังจะไปต่อกัน จ้า
ตอนนี้คือเอมิตายหลายรอบแล้วนะคะ
ใครเนี่ย อันนี้ขาวค่ะ ข้าวเหรอ ไอ้นี่ยังไอ้นี่ไปไหนอ่ะ
ยังไม่ถึงอะดิ
อ้าตก ฉันอยู่ด่านสามสิบเอ็ดค่ะ
โอ้โห
ตก
ป้า
เอมี่อยู่ด่านไหนอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ๊ยอะไรเนี่ยทำไมเขาตกอีกแล้วอะ เอมี่อยู่ด่านด่านจาก แล้วก็เราตกอีกแล้ว เอมี่ระวังนะ อ้าไอ้พาเราด้วย พาเอมี่ลาเขาด้วย
ได้เดี๋ยวเขาขอผ่านอ้าว
โอ๊ยมันหัวร้อนอ่ะ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ด่าน
จากนั้นมันไม่หัวร้อนเลยนะอ้าเราไม่เห็นแล้ว
มาแล้วอยู่ด่านไหนกันน่ะ
สามสาม
ลาด้วย นะ
อือฮึ
รัก โอ้โอ๊ย
เฮ้ยผ่านเราตกพร้อมกันเลย
เอมี่รู้จักโดดตรงนี้ขึ้นได้เหรอ ทำสามทำยังไงอะ แบบนี้เหรอใครเนี่ย
อืมมิเดี๋ยวแตกเก็บสิจ๊ะ
เอมี่เหรอ เอมี่เหรอใครอ่ะ
ใครอยู่นี่
เขาเองประจำ
ปะนี่ปันหรือเปล่า
ไปไปยัง ไม่ใช่ ไอ้ไปยังไงอ่ะพี่เขา
อ๋อ
พี่เขาที่กระโดดอยู่ไปยังไงอ่ะเอมี่
ไปขึ้นไปบนแถบนั้น
ตรงนี้ก็คือ
เออ ระวังเลเซอร์ เออ
มาแล้ว ตรงนี้ง่ายมาก ง่ายที่สุด ไอ้ก็ง่ายโอ๊ย เขาชอบเรื่องกระโดดข้ามมากเลยอะ กระโดดด้านข้างเหมือนกัน
เอื้อ
เขาชอบกระโดด ตรงนี้ห้ามกระโดดนะฮาวินี้ ห้ามกระโดด เท้า ได้ยินเขาปะเนี่ย เอมี่
หืม
นี่นี่พาเหรอ นี่พาหรือเปล่า อ้าว
อ่า
ไอ้ตรงนี้ได้อีกแล้วว่าเขาชอบอ่ะ
ไหนตรงไหนเด้ง
ตรงนี้ ยึบ ยึบผ่านแล้วปันได้ยินเขาไหมปันปันได้ยินเขาไหมได้ยินได้ย เมื่อกี้เมื่อกี้ปันปันพูดอะไร พาเหรอ พาคนไหนอ่ะ
เขาคือคนนี้
กระโดดอยู่เหรอ
เขากระโดดอยู่
โอเค เขาคือคนนี้กระโดดอยู่ กระโดดอยู่กับเขาเหรอ
นี่พาหรือนี่ปันหรือเปล่า
นี่ค่ะเขา
อ๋อ พาอยู่นู่น
เอมี่เรายังเล่นการถ่ายคลิปไปเลย
อืม คือเหมือนกันเด้ไม่มีจุดไหนไม่เหมือนกันอะ
เหมือนกันเด้เพราะเราคือเพื่อนกันถ่ายคลิปอยู่กดไลค์ถ่ายแล้วถ่ายคลิป พาเราด้วยได้ไหม
กล่องหล่น
กล่องไม่คือกล่องจะตก ไอ้กล่องจะตกกล่องจะหล่น
ไม่ไม่กล่องหล่นในตรงนี้อีกแล้ว
เอมี่มันกลืนอ่ะ มันกลืนกับตีพื้นมาก
เขา เขาต้องมองข้างๆ
เอ๊ะกล่องเกือบตกถึงด้าน
อ้า
พาว
นี่
เล่นถึงสอง
นี่
อ้าวกล่องตกต้องกลับไป
อ้า ทุกคนตอนนี้กล่องของเอมี่
เฮ้ย
นี่เก็บตรงไหน
กำลังจะตก
ฮะ
เย้กล่องไม่ตกแล้ว
ห้องน้ำหรือว่า
เอมี่รอเขาด้วยได้ไหม
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ
ทุกคนพิมพ์พิมพ์มา อะไรนะเจ๊ค่ะเฮ้ย พี่เอมี่ พิมพ์พิมพ์มาเร็ว
อ้า
พิมพ์พิมพ์เข้ามาพอเอ้ยพิมพ์พิมพ์เข้ามาเอมี่ พี่เอมี่
ใช่เขารู้
พี่แม่เอ้ยพี่เอมี่
ฮะ
พี่เอมี่
หืม
โอ้ยเขายังไม่ผ่านเลยอ่ะได้ถึงสอง พี่นาคเลยเอ้ยพี่โอ้ย พี่เอมี่ เล่นถึงสองทุ่มนะเจ๊พาวด้วย โอเคไหมพี่เอมี่
อืม
พี่เอมี่ เอมี่ เอมี่พิมพ์พิมพ์จอยเข้ามาเขาเป็นเพื่อนกับพิมพ์พิมพ์แล้วเขาไม่ได้เป็นอ่ะ
ฮะ พิมพ์พิมพ์จอยเข้ามา
จอยเข้ามาเหมือนกัน เอมี่ไปยังไงเอมี่อยู่ไหน
ด่านสี่หก
เขาถึงด้านสี่แปดแสดงว่าอันนั้นนะ
อะไรอ่ะตอนนั้นที่เขา ไว้
นารา พี่ก็พี่ก็ไม่ได้ว่าตัวกัน เอ้ยกระโดด ชวน
อ่ะโอะ
เอาคนตายแล้วหนึ่งนาทีโอ้อ้าอ้าอ้าวอ้าแล้วแล้ว
เย้
ยังไม่ผ่านยังไปเล่น difficult part
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไปเล่น no jumping กัน ไม่เอา
พี่บีม
เอมีเราไปเล่น
เอาหัวปลาแซลมอนไหม
กัน
อะไรนะ
เอมีจะไปเล่น
เก็บไม่ได้
jumping
แซลมอนคาบูโตริโตริ
นอน no
หัวปลาแซลมอนซึ่งซีอิ๊วเมื่อกี้เขาต้มได้ไง
จะต้องไปทำสีหน้าตัวนี้หน้าคนเลยตัวนึงคือตัวนี้แล้ว
มากุโระ สองเจ็ดห้าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เมื่อกี้นี้พาพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้นี้เขาไม่ได้ยิน
คือสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไปเล่น no jumping
มันจะลดได้สูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้าบาทก็คือซื้อมูลค่าประมาณสามร้อยนี่สอง
เข้าค่ะ ที่กัน
เคยได้
เจ็ดห้าใกล้เคียง
เขาเล่นได้นะแต่ว่าขอเล่นด่านนี้ก่อน
เอาไหม
ปันปันรู้ไหมว่าเขาเคยแบบมันพูดแล้วนะ
ฮะ
เขาถึงด่านที่ร้อยสามห้า
สยามสแควร์
เขาไม่ผ่านสักทีนะ
มากุโระ
โอเค อ้าวเดี๋ยวเขาจอยคนอื่นไปก็ได้เพราะว่าตอนนี้ no jumping เออหาเจอแล้ว no jumping หาเจอแล้ว เข้ามาด่านที่ เก้าสิบสี่
ไม่รู้จะหามอเตอร์ไซค์ได้ปะเนี่ย
เก้าสิบสี่เขามาด่านที่เก้าสิบสี่ โอเคเขารู้ไหมทำไมเขาถึง
พี่บีม
รู้ไหมทำไมเขาถึงทำได้
พี่บีสั่ง
เขาถึงด่านอะไรนะ เก้าสิบสี่
ไอ้มันต้องใช้ไอ้เนี่ย ShopeePay อ่ะ
เขาถึงด่านหนึ่งร้อยสามสิบหก
ถึงด่านหนึ่งร้อยสามสิบห้า
เพราะปันยังหัวร้อนด่านนี้อยู่ ปันทำไม่ได้
เออ ไม่ผ่านสักที
เหมือนกันตอนแรกเขาก็หัวร้อนอ่ะ
ไม่รู้ นี่นะพี่บี
แล้วเขาก็จะบอกว่า
ใช่ไง ก็เขาใช้ลดตั้งร้อยสิบบาทแล้วก็ลดค่าส่งด้วย
ที่เขาอยู่ด่านเก้าสิบสี่เพราะว่าคนที่ชื่อพี่เมฆอ่ะเขาอ่ะมาสอนเขาเล่น
บัตรบัญชี
แล้วเขาเล่นให้เขาด้วย
ก็สองเจ็ดหนึ่งโอเคพอ
อยู่มาบ้านเลยเหรอ
มันต้องใส่รหัสป่ะ
ไม่ใช่ ก็ไปอุทัยธานีอ่ะเขาก็ไปด้วยอ่ะ
ประเด็นคือมันจะหามอเตอร์ไซค์ได้ป่ะ
อ๋อ
เอ้า สั่งซื้ออีกทีเหรอ
อ๋อบางทีเขาก็มาหา
มันต้องกดสั่งซื้ออีกทีเหรอ
อ้าวผ่านด่านร้อยเก้าสี่ยังเนี่ย เก้าสิบสี่ ไม่ใช่ร้อยเก้าสิบสี่ มาช่วยเขาด่าน มาช่วยเขาหน่อยแป๊บนึงเขายังไม่ผ่านของตัวเองเลยเนี่ยจะช่วยเขาได้ยังไง
หาไม่ได้ก็ไม่ได้กิน มันก็จะหมุนหมุนวันนั้นน่ะที่เขาสั่งซุกี้เขาสั่งสี่ครั้ง
เดี๋ยวเขาไปช่วยพาว
มันไม่ยอมพอหาไม่ได้เขาก็รอแล้วก็แบบทีนึงมันจะต้องมีแบบมอเตอร์ไซค์ผ่านอย่างเงี้ย
โอ๊ยอีกแล้ว เก้าสิบสี่นะ
ระหว่างนี้ก็สั่งละแวกอื่นคนละละแวกไปก่อน
อ่ะฮะเก้าสิบสี่
เพราะว่าคนขับ ShopeeFood มันน้อยกว่า Grab กับ
ทำไมเขามีเงินเยอะกว่าทุกคนอ่ะ
LINE MAN
เอ้ย อ๋อ
ปัญหาคือใกล้ปิดแล้วเนี่ยแหละ
คือพอเราถึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็กด shift ละคือเรามากด shift ล็อกตรงนี้
แป๊บนึงนะเข้าไปดูอีกโอ้ถามทีก็เข้าดู
เดิน ไม่ใช่อย่างนี้หรอก เราหันไปหน้าไปทางตรงบันไดอีกขั้นหนึ่ง
ไม่รู้
แล้วกด shift ล็อกแล้วก็เดินเร็วๆ
ต้องใช้สมาธิ
เอมี่ช่วยเขาไม่ผ่านอ่ะเอมี่ผ่านยังไงเนี่ย
เขาก็ทำมั่วๆ
เอมี่เขาทำไม่ได้อ่ะ
เอาก็คือพาวหันหน้าคือพาวหยุดกด shift lock แล้วพาวก็หันหน้าไปทางนั้น
บันไดใช่ไหม
พาวหันหน้าไปทางตรงนู้น แล้วก็กด
เอมี่บันเอมี่บันไดใช่ไหม
ใช่ ที่เขาเคยทำไม่ได้แล้วปางสอนเขาอะ
ได้คนขับแล้ว
แล้วก็อ้า
โอ๊ยเกือบผ่านแล้วเนี่ย
อ่ะพอเราถึงตรงนี้ปุ๊บเราหันหน้าไปทางบันไดอีกอันนึงแล้วเราก็กด shift lock แบบเดินเร็วๆแบบเนี้ย
โอ๊ยเกือบผ่านไม่ได้อะถ้าเอมี่อยู่บ้านเขานะ
แล้วก็อย่างเงี้ย อ๋อก้อนโควิดมันไปไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเขาสั่งมอเตอร์ไซค์ก่อนแม่เขาหิว
เมื่อกี้เขาเกือบผ่านแล้ว
โอ้ปัน
เขาเดินเร็วๆมากเลยว่าเอมี่แต่เขาก็ยังไม่ผ่านอยู่ดี
เขารู้ว่าพาไม่เข้าใจ
เข้าใจ
คือพาวอะเดินไปทางนี้ แต่พาวต้องกด shift lock
เมื่อ กี้เขาได้แล้วแต่เขาเดินไปไม่ได้
แล้วพาวก็หันหน้าไปทางบันไดตรงนี้ ถ้าพาวมาเห็นคลิปเขาพาวจะคงจะเข้าใจ
ไม่เห็นเลย
พาวหันหน้าไปทางนี้ กด shift lock แล้วเดินเร็วๆ แต่ว่าตอนเมื่อกี้นี้เขาตก
แล้วเขาจะไปด้านนั้นยังไงอ่ะ
อ๋อ คือพาวต้องทำตัวเอียงๆแบบนี้ แล้วพาวก็เดินไปเลยเร็วๆ เดินไปเลย
เฮ้ยเกือบผ่านอีกแล้วโอ๊ย
เขาเข้าใจแล้วคือพาไม่เข้าใจ คือเราต้องกด shift lock
เขาเข้าใจ
พาวลืมกด shift lock
เขากดแล้ว
กดเย้วเนี่ยพาทำข้างๆแบบนี้ กด shift lock เดินไปปกติ เขาตกเพราะเขาหยุด อาลือลืออาซือ
โอ๊ยเขา เขาไม่ผ่านหนึ่งร้อยสามห้าสักที
ตืดเห็นไหมอ้าวแล้วฉันวาร์ปมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย We are the we are the we are the อ่าจ้าจารีแอะ
นี่ นายกลับมาช่วยเขาเหรอ
อืม เขารู้สึกว่าพาไม่เข้าใจ
ลืมอีกแล้ว
I'm just little bit caught in the middle life.
เขาอะ ก็ เขา แต่ เนี่ยเขาลืม
มือเกือบโดนแล้ว ถอยไปก่อน
เอ้ยเกือบเอ้ยแล้วค่ะ
I'm a, I'm just a little bit caught
มีแล้วด่านเก้าสิบห้าด่าน
เก้าห้าเหรอ ก็ยากนะ คือเขาก็ผ่าน คือเขาผ่านได้ประมาณศูนย์เปอร์เซ็นต์อะเขาเกือบไม่ผ่านอะเอาจริงๆ
ใช่
กลับไปช่วยพาก่อน
อีกแล้ว
เดี๋ยวเขากลับมาหาปาน
เฮ้ยเกือบผ่านแล้วอ่ะ
เก้าห้าพาไปเงี้ย ฮิฮิ โอ้ my god นี่ก็คือคลิปสอน สอนเหมือนกันนะคะ ก็คือคลิปสอนว่าจะไปยังไงกันดี โอ้โห คือแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะแต่ว่าตรงนี้ต้องทำอะไรเยอะมาก
มีไป เฮ้ยเกือบแล้วอ่ะ
นี่ก็คือถ้าใครมาดูก็สามารถมาอย่างนี้ได้นะคะ ตาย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 
กลับมาช่วยเขาก่อน แบบมา
ฉันจะไม่ตายอ่า
โอ้คือช้ำใจมาก โอ้ยเกือบแล้ว เอ๊ะ
มันเกือบแล้วเหรอ
เกือบผ่านแล้ว
ใน
เอมี่ช่วย
ที่ไม่เคยมี
ช่วยดู ช่วยดูเขาได้ไหม ดูดูเขาว่า
พาวพาวฟรี skip stage ได้ยังอะ
อ่ะเอ๊ะ เอมี่เขาผ่านแล้ว
เฮ้ย เอาจริงดิ
แล้วก็ผ่านหนึ่งร้อยสามสามสิบ สามสิบหกแล้วด้วย
โอ้โห นี่มันเล็กกว่านะ ปันไปเร็วเกิน
ก็แค่เดินเองอะ
ดาว
เดินแล้วก็ใช้ชิปล็อกอะ
เดินใช้สล็อกนะจริงด้วย
ทางนี้
เฮ้เป็นไงดี
เอมี่ไม่ดูเขาอ่ะ
ก็คือตอนนี้เขากำลังขอผ่านด่านที่ยากเย็นก่อน
ยากมาก
อืม
อี
ขยับหน้าจอเหรอ ขยับหน้าจอไม่ได้ ไม่ไกลไม่ไกล
เขาเห็นบล็อกนะเอมี่เขาเกือบได้แล้ว เอมี่เขาเอมี่กด S P E C T A T E C แล้วก็ดูเขาว่าเขาได้หรือยัง
เขาเห็นแล้วเขาเห็นตรงนี้ ใช่เปล่า หรือเปล่า We are
ดูดิ ดูดิ ดูดิ
เขาเขาดูพาวอยู่
เขาดูดูใหม่
เฮ้ยคุณคุณคือคุณตกหลายรอบแล้วนะเนี่ยพาว
เขาดู เขาดูตัวเองอยู่ ดูพาวดีกว่า
เอมี่พรุ่งนี้กินมักกะโรนีหรือเปล่า
กินค่ะ
แน่ใจนะ
พาวสามเจ็ดเก้า
แน่ใจค่ะ
โอเคมาผัดมักกะโรนีกุ้งนะ
ห้า
โอเคไหม
ฮะ
เห็นไหม
มักกะโรนีกุ้งเอมี่มักกะโรนีกุ้งนะ
ข้างบน
อือหือ
พาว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 กลับได้แล้ว เขาไม่ดูแล้ว
เป็นไร
ปันปันดูหน่อย
เป็นไรป๊าป๊า
เขาดูอยู่แล้วก็
สำลักเหรอทำกินอะไรไปอ่ะ
น้ำลาย
เออนี่เก
ปันปันไหน ครับ
นึกว่าต้องไปกระโดดตบอกแล้ว
อ่า
ก็จะหันมาตอบม้าน้ำลายกึ๊บก็พอดี
เขาคิดว่าเราควรไปเล่นแบบอื่นนะคะเนี่ย
ไม่น่าขี้แตก
เขาไม่เล่นนะ
เออ
ปันปันเอ้ย
ไม่ใช่ทำอย่างนี้
มามาพรุ่งนี้มากินผัดซีอิ๊วไหม
เอ็มมี่มาช่วยเขาหน่อย
เขาช่วยไม่ได้อะเราไปเล่นแบบอื่นเถอะเขาอยากเล่นแบบ
หรือผัดไทย
อามองอะ
เล่นคนเดียวนะ
พรุ่งนี้เหรอ
เคได้
เอ็มมี่ชูเขาแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไม่เอา
เขาเขาจะกลับไปหา
มาไม่เอาใช่ไหม
เขาเล่นคนเดียวก็ได้ สีเขียว
อ้าวเขากลับมาแล้ว ให้เขาไปฉี่ ค่ะตรงนี้มีที่ยื่นออกมาไหม อี อีวีรี ข้าหมุนหน้าจอเดี๋ยวนี้ พี่มีรู้มีตัง
น่า สีอะไรดีอ่ะมีคนแย่สีหมดแล้วเงี้นี่อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
มูเร็วเกณฑ์พอดี
ตัง อาเขาไม่เล่นแล้วนะบ๊ายบาย
เท้า
อีกสิบเก้านาทีอ่ะ บ๊ายบาย
อ่า
เอมี่อีกสิบเก้านาทีอ่ะ
พามาพามาเล่นกับเขาได้ปะ
ไม่เอาเขาไม่ชอบมาลอง
เงี้ เก้าห้า หก ศูนย์สองโอเค พาจอยเข้ามาได้เปล่าอ่ะ
ก็จอยอยู่เนี่ย
เอมี่กลางวันกินเกี๊ยวน้ำหมูแดงไหม
กินค่ะ เฮ้ยไม่มีคนอยู่พอดี เก้าห้าหก ศูนย์สองโอเค
ไม่ อื่นปะ
เอื้อตาย
รู้จักรู้จักไหม
เขาตาย
โค้ดเรดทีมหรือเปล่า
เขาตายอ่ะ สีชมพูเป็นคนฆ่า Oh my god
เอาเครื่องเขาไปคุยก่อนไป
I vote แบบแบบแบบ
เอาเครื่องเขาไปคุย
นี่เหรอ
เออ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ พี่พี่ต้อง ShopeePay ก่อน ต้อง ShopeePay เขาก่อนแป๊บนึงนะเขาสั่งมา
อะไร สี่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ไง
เดี๋ยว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 
มันเหลือตังค์อยู่นิดเดียวเองนะพอเปล่า
ก็ต้องเติมเงินก่อนไง เดี๋ยวขอขอขอใช้รหัสก่อนนะ ใช้โค้ดก่อนว่ามันขึ้นไหม เขาส่งฟรี แล้วก็ร้อยหกสิบ
พาว
แล้วทำไมโทรศัพท์ไปซ่อนไว้ตรงนี้วะ
เล่นแบบอะไรอยู่อ่ะ
แบบกับเอมี่ไง
เย้ อีกสีชมพูสีชมพูเป็นสีชมพูเป็น
ไม่ค่อยโทร เธอไม่ค่อยได้โทรถ้าเธอไม่ได้โทรแม่งของอื่นเขาไม่ไม่มีใครโทรทั้ง
พิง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 อ่าอ่าพิงพิงพิง
เนี่ยดูสิ
โลกเนี้ย
พิง
ดูสิมีแต่รับ
ถ้าเป็นสีอะไรอ่ะ
พี่วีดู
สีแดง
อ๋อแล้วดูเขาเขาเป็นสีอะไร
อ่ะ
อะไรกัน
เข้า ShopeePay
เขาเป็นสีเขียว
เติมเงิน
มีทรงผม มีเสื้อผ้า
เติมไปเลยพันหนึ่ง
กุลสตรีเหรอ
ไม่เอา
เขาเรียกกันนี่เหรอ กุลสตรี
ห้าร้อยพอ
ตามเขามาเขาจะไปดูหลังสีชมพู
เหมือนกัน
เขาดูสีขาวไว้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ ดูสีชมพูดีที่สุดนะ อ้าว กดทำไมอ่ะ
แต่ชื่อเขาอะ
การชำระเงินนี้ถูกไหมวะ
มันยังไม่มีชื่อพาเพราะว่าพาไม่ได้ฆ่าตายเดี๋ยวพาเขาไม่ทัน
หรือว่า
ชมอะพูอะชมพูอ๋ออยากเป็นสีฟ้า เออ
ได้แล้วนะ
พี่วีแล้วที่ยูนิโคบอกว่าเขาต้องตามหาตัวด้วยเหรอ
อยากเป็นสีฟ้าเย
อยา
้
เขา
กรู้ อยากรู้มาตรการ
เออ
ชมพู
ไม่รู้
นี่
พาวแต่งตัวหน่อยดี
แอล ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวเพราะว่าเธอลองชิมซะก่อนแล้วเธอจะรู้ว่ามันทำไมมันถึงไม่มี
ก็ถึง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 มันถึงไม่หมดไงเพราะเธอกินไม่หมด
โอ้โห
ไม่ใช่อร่อยอยู่ลอย กินหมด
ไม่ก็
เห็นนะชาชาขมกับวุ้นกบ
อร่อยตรงไหน
ถ้ามันแบบมันอยากกินนะ
ไม่ก็ไม่ก็
ก็อยากกินเลยอย่างเงี้ยแม่งไม่ต้องกินไม่มีอะไรรสชาติอะไร
อยากเป็นอิมพรกับพาว
เอ้า
เห็นแล้ว
เห็นยัง
อ๋อ
ไม่รู้
รู้เรื่องเลย
เย้เขาได้เป็น impostor กับเอมี่
ช่วงนี้พี่เป็นคนฉลาด
เฮ้ยคือเขาเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าอยากเป็นอิม
กล้า
โอ้ย
เขาบอกว่าอยากเป็นอิมพรกับพาว
ได้ ด้วยอ่ะ
อ่ะ เริ่มใหม่
เป็นไปได้ยังไง
เว้ย แสดงว่าต้องเติมเงินก่อน
ค่ะตอนนี้ฆ่าใครยัง
มีตังค์เท่าไหร่
มีอยู่ไหน
ไม่ได้
อ่ะลองดู
พออยู่นี่
โค้ดส่งฟรีคือถ้าเกิดไม่ใช่ Shopee เพนะมันจะไม่เป็นส่งฟรี
เฮ้ยพิมพ์พิมพ์จอยเข้ามา อยากคิวพิมพ์พิมพ์อ่ะ
ใช่
<laughs> หลอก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 
อ่ะ
สองศูนย์สองหกตรงไหนอ่ะ นี่มันสองศูนย์สองสองนะ
แล้วก็เลือกไม่ใช่ Shopee Pay อ่ะไม่วิ่งล่ะ
ตามมา
มันกะทิมัน
ไป report ศพ
ยืนยัน ยืนยันเสร็จปุ๊บก็
สั่งซื้อ
เนี่ยดูดิ ลดค่าส่วนลดสิบห้านี่นี่เห็นไหมเหลือสองพันสองนี่สั่งไปสามอย่าง
เราแกล้งบอกว่า green
สั่งซื้อดูที่มีมอเตอร์ไซค์เปล่า
G E R E
มีกัน
ไม่เอา
E
ไม่เอาเอาสีบราวน์
เบอร์อะไรวะเบอร์อะไรอ่านเบอร์อะไรวะ
นี่เมมเบอร์พี่อ่านไว้
I S O
เขียนว่าอะไร
พี่อ่านอะอะไรเนี่ย
B R O
สี่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์
เอ้ามันเป็นเป๋าตัง
W N
เขาจะไปรู้เหรอว่าชื่อ
เหมือนกันน่ะ
I so brown, so brown
ดูนะ มีมอเตอร์ไซค์รับหรือเปล่า
I so brown I so brown
เอาพี่ อ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ฮ่าฮ่าฮ่าตอบอะไรอ่ะ
พี่ภาษาอังกฤษสิระดับนี้
ภาษาอะไรเนี่ย
แล้วไง
A U A U N
เรา
เห็นไหม
พี่อัน
เย้
เรา
พี่อ่านไม่รู้เบอร์ไหนพี่หน่อย
เย้ ยังไงอ้ายังพิมพ์ต่อไปอีก
รู้เบอร์ไหน อ่ามอเตอร์ไซค์รับแล้ว
มันต้องเขียนว่า I so brown สิ
นามสกุลจู่โจมเว้ย
เอมิตามเขามา
Rusty Rusty
ไปทำ ภารกิจ
เฮ้ยพาวเป็น พาวพาวเป็นพาวจอยกรุ๊ปแบบนี้เหรอ ทำไมพาวมีสัตว์อ่ะ
ทำไม
พาวเราแกล้งทำ quest เหมือนกันนะ
ฮัลโหล เออ กูเอากูเอาเบอร์เอาเครื่องโทรมา
เขาจะบอกว่าเขาอะจอยกรุ๊ป
เครื่องกูนั่นอยู่กูว่า
เย้ yes ว้าวว้าวว้าว
สามสี่เก้า
โล
เย้
ห้า มีสามหกอ่ะ
ขำ
กูไปสามแสนไงสามแสนที่มีเจคีดอ่ะ เอาไงต่อ ได้กำไรมาสองหมื่นสาม
เดี๋ยวนะไอ้พวกนี้ใครอ่ะ
เหลือสองแสนกูเอา
พาวพาวจอยกรุ๊ปแบบนี้แน่เลย
ใช่เขาจอยกรุ๊ป
กรุ๊ปแบบนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ไลน์ไลน์
อะไรนะ
สตูดิโอ
ไม่ใช่
อะไรเอาใหม่
ซื้อไหม ขายไปแล้ว
ไปดูใหม่ เอมี่เราเล่นอันนี้กัน
อ่าไปไม่ทัน
ยังไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมโทรบอกก่อนว่าขายไปแล้วนะ
อุ้ยเขาเป็น impostor
กำไรสองหมื่นสามกว่า
เขาเป็น impostor
เขาเป็น impostor เดี๋ยวเขาจะไม่ฆ่าเอมี่
ได้วันละเจ็ดแปดพันเจ็ดแปดพัน
พาวค่าพาวพาวอย่าฆ่าสีฟ้า แต่ ถ้ามีน้ำเงินอะฆ่าได้ เขากำลังเติมน้ำมันพาวอย่าฆ่าเขานะ
แล้วแต่มึง ไม่เอาดวงมึง
อ่าอ่า อ่า
เขาแกล้งทำ quest
อืมเขาอยากเป็น impostor อ่ะ
เกิดเมื่อกี้วิ่งไปสองร้อยห้าสิบ
เขาไม่ชอบเป็น crewmate เหรอมันน่าเบื่อเนาะ
วันนั้นก็ยังเท่านั้นแหละวันนั้นก็ยังวันนี้ก็ยังไม่ปื๊ดเดียว
อ่ะ
เลย
กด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  อ้าว พาวฆ่าใครเนี่ย พาวฆ่าคนญี่ปุ่น หรือเกาหลี หรือจีน
กราฟเดย์มีแนวต้านอยู่
อืมเขาขอโหวตเป็น
อย่าโหวตเขา
แล้วพาบอกวัดทำไมโดยที่พาเป็นคนไอ้นี่ เฮ้ยพาวเขาดูออกกันแน่
พรุ่งนี้ กูดูกราฟเดย์นี่อีกทีนึงก็หนึ่งแปดเก้า
ใคร อ่ะใคร อ่ะ
I saw white I saw white
เสาไว้เสาไว้ and diamond
แปดเก้าไปสองร้อยห้าสิบ
เสาไว้ and diamond
จะเราด้วยไว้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 โอ้ my god ทำไมพิมพ์พิมพ์มาโหวตเขาอ่ะเขาไม่ได้เป็นอ่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ทำไมพิมพ์พิมพ์โหวตเขาอ่ะ ตอนนี้เราขอตัวเราไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้วนะคะ เพราะมันยาวเกินไปค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ